สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP CRYPTO TRADE นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ แอดไม่ได้ทำคลิปอัปเดตเลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยตลาดคริปโตก็แอดมองว่าเป็น sideway นะครับ คือมีสัญญาณซื้อ เดี๋ยวก็มีสัญญาณออก เดี๋ยวก็ซื้อ เดี๋ยวก็ออก คือตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นนักเทรดเนี่ยก็คือคงโดนสับขาหลอกกันมึนหมดแล้วนะครับ แต่แอดขอให้กำลังใจตรงนี้ว่า เป็นปกตินะครับ ทุก cycle นะครับ ต้องเจอทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้เราแค่ต้อง อดทนนะครับ แล้วก็ปรับตัวนะ เดี๋ยวก็จะถึงเวลาของมันนะครับ แอดก็ยังคงรอ bull run นะกระทิงนะครับ ซึ่งถ้าตอนนี้เนี่ยใครที่ติดตามนะครับ อยู่ในกลุ่ม นะแอดฝากเพจ Facebook ก่อนเลยนะครับ เป็น Pionex Thai Community นะครับ ตรงนี้เนี่ยแอดก็จะคอยอัปเดต สถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวใหญ่ๆ ข่าว แบบเรียลไทม์เลยอะไรมานะฮะ เพราะตอนนี้แอดก็ติดตามข่าวแบบทั่วโลกอยู่นะครับ ใน โลกคริปโตนะครับ แล้วก็จะมีวิเคราะห์กราฟบ้างนะครับ ที่แอดจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม นะครับ หรือยังไม่ได้เข้าร่วมกดเข้าร่วมได้นะครับ แล้วก็ติดตามได้เลยนะ ก็จะมีเป็น Pionex Thai Community นะครับ แล้วก็ห้อง Discord นะ ใครสะดวกทางนี้ก็ได้เช่นกัน แอดจะอัปเดต 3 ที่นะ มี เพจ Facebook นะครับ ห้อง Discord และ เป็น Line Open Chat ของแอดเองนะครับ เป็น VIP CRYPTO TRADE เดี๋ยวแอดสลับให้ดูนี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้อง Line ของแอดเองนะ เพื่อนๆที่อยู่ในนี้ก็ คอยติดตามหรือสอบถามเกี่ยวกับ บอท Pionex หรือการเทรดต่างๆนะ ก็ได้ในนี้เช่นกันนะครับ 3 ช่องทางสะดวกทางไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลย เพราะแอดอัปเดตพร้อมกันนะ Facebook Discord แล้วก็ Line Open Chat นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ แอดจะมาฝาก กิจกรรมกันสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาใช้ กระดานเทรด Pionex นะครับ สังเกตมุมขวาบนตรงนี้จะมี Activity นะครับ เป็นกิจกรรม สามารถดูได้ว่าปัจจุบันเนี้ยมีกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ กดมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ เป็นหน้าที่ บอกกิจกรรมกับกิจกรรมที่จบไปแล้วนะ จบไปแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ เรามาดูที่กำลังดำเนินการอยู่อันแรกเลยนะครับ สำหรับ คนใหม่นะ เหมาะกับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา หรือว่าเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถยังเข้าร่วมได้นะครับ กด Join Now เข้าร่วมเนี่ย อันนี้จะเป็นกิจกรรมคือให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรฮะ ถ้าเพื่อนๆเทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วนะ เข้ามาเนี่ยกด สมัครก่อนเลย ด้านหลังนะฮะ กดรู้สึกว่ากดอันเดียวเนี่ยจะติดทั้งหมดนะ คือกดทีนึงเนี่ยมันจะเข้าทั้งหมดเลย คือไม่เสียอะไรฮะ ไม่ต้อง ลงอะไรเพิ่มเติมนะ แค่กดเข้าร่วมไว้นะครับ เพื่อนๆจะทำตามกิจกรรมหรือไม่ก็แล้วแต่ อย่างน้อยกดไว้ก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้าเงื่อนไขโดยบังเอิญหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ ก็คือนับจากวันที่เพื่อนๆกดสมัครนะครับ โอกาสสุ่มรางวัล 2-50 ดอลลาร์แอดขอย้ำตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆดูเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยรางวัลที่จะได้นะครับเป็นเงิน USDT เนี่ยใช้สำหรับการเทรดฟิวเจอร์เท่านั้นไม่สามารถโยกย้ายหรือโอนออกได้นะครับเช่นอันแรกเลยเพื่อนๆแค่ฝากเงิน100ดอลลาร์นะครับถ้าเพื่อนๆจะเทรดฟิวเจอร์อยู่แล้ว ถ้าอยากร่วมกิจกรรมแค่โยกเงินไปก็ได้นะครับสมมติเงินอยู่ในกระเป๋ารวมกระเป๋า spot ใช่ไหมเพื่อนๆแค่สลับไปอยู่กระเป๋าฟิวเจอร์เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนี้แล้วนะครับแค่ โอนเงิน100ดอลลาร์ไปกระเป๋าฟิวเจอร์นะครับก็มีโอกาสรับไปเลย 2-50 ดอลลาร์เงินตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับเทรดได้เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Trading Bot หรือเทรดฟิวเจอร์เองก็ได้ นะครับต่อมารางวัล5ดอลลาร์ไอ้นี้จะนับภายใน14วันนะครับ หลังจากนี้จะเป็นเกี่ยวกับปริมาณซื้อขายทั้งหมดเลยนะครับจะเห็นว่าอันแรกนะครับภายใน14วันเนี่ยถ้าเพื่อนๆมี volume การซื้อขายนะหรือปริมาณการซื้อขายเนี่ย มากกว่า 10,000 ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเพื่อนๆมีเงิน 10,000 นึกออกไหมฮะเพื่อนๆใช้เงินที่มีแล้วก็คูณ Leverage เท่าไหร่ก็ได้เทรดไปภายใน14วันเนี่ยเช่นซื้อก็นับขายก็นับสมมติซื้อ100ขาย100ก็200ดอลลาร์เห็นไหมฮะถ้าเพื่อนๆใช้ Leverage เช่นคูณ10เนี่ย volume เพื่อนๆแอดเชื่อว่ามีโอกาสถึงอยู่แล้วนะภายใน14วันเนี่ยก็คือ10,000ดอลลาร์นะยิ่งเหรียญสวิงนะครับเทรดเปิด bot grid short long นะหรือเป็นแบบ sideway เป็น neutral ก็ได้ก็คือแค่มันเด้งๆซื้อขายซื้อขายซื้อขายเนี่ยมันก็จะสะสม volume หรือปริมาณตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้5ดอลลาร์อาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ไหนๆถ้าเพื่อนๆเทรดอยู่แล้วเนี่ยเหมือนแอดเนี่ยแอดก็เทรดอยู่แล้วก็คือกดไว้ยังไงก็ถึงก็ไม่เสียหาย เงินที่ได้รางวัลตรงนี้เนี่ยก็ไปเป็นเงินสมทบเงินหลักเรานะครับในการที่เราจะไปเทรด นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็คือรางวัลของฟรีนะครับแค่ volume ถึงก็ได้เลยต่อมา เมื่อกี้5ดอลลาร์ใช่ไหมครับทีนี้20ดอลลาร์นะครับก็คือนับจากวันลงทะเบียน สะสมภายใน14วันเหมือนกันถ้าเพื่อนๆ challenge หมื่น ปริมาณการซื้อขายหมื่นดอลลาร์ได้แล้วต่อไปก็คือแสนดอลลาร์นะครับถ้าเพื่อนๆ volume ถึงแสนดอลลาร์ภายใน14วันก็ได้ไปอีก20นะฮะต่อมา เมื่อกี้ครึ่งเดือนใช่ไหมฮะคราวนี้30วันก็คือ1เดือน volume ถึง1ล้านดอลลาร์เพื่อนๆก็ได้ไปอีก50ก็คือถ้าเพื่อนๆปล่อยบอทหรือเทรดเองไปเรื่อยๆเนี่ยหรือผสมกันนะครับมันก็จะนับให้นะถ้าเพื่อนๆถึงเขาก็จะให้นะครับ5ดอล20ดอล25แล้วก็บวกอีก50นะครับ75นะฮะตอนนี้รวมๆมูลค่าทั้งหมดนะครับรางวัลคือ 2,125 ดอลลาร์ ก็รายละเอียดอยู่ในนี้นะครับและรางวัลสุดท้ายสูงสุด 2,000 ดอลลาร์ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดมองว่าคุ้มค่าที่สุดเลยอย่างแรกก็คือเป็นการแนะนำนะครับหรือบอกต่อก็คือเราจะมีลิงก์ referral คือลิงก์แนะนำของเราเองเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถ ส่งให้กับเพื่อนๆที่อยากจะแนะนำได้นะครับเช่นเพื่อนๆเขาอาจจะเทรดกระดานเทรดอื่นอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะแบบว่าเอ้ยอีกที่นี่เป็นที่น่าสนใจนะเพราะว่ามีบอทที่น่าใช้มี Signal Bot มี Bot Grid Future Grid มี Rebalance มีทุกบอทเลยนะครับเราอาจจะแนะนำแล้วก็ให้ลิงก์สมัครเราไปนะครับแล้วก็แนะนำเขาให้สมัครปลดล็อกคือ KYC Level 2 นะตอนนี้แอดก็เป็น Level 2 นะครับก็คือยืนยันตัวตนปกตินะก็คือที่อยู่แล้วก็บัตร นะใบขับขี่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตก็ได้นะครับผ่านเลเวล2ก็จะถือว่าเป็นอัน สำเร็จนะครับและก็ต้องซื้อขายล่วงหน้าโดยมีปริมาณซื้อขายสะสม มากกว่าหรือเท่ากับ10,000 ดอลลาร์ก็คือเงื่อนไขข้อนี้นะภายใน14วันถึง10,000นะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็ จะได้ไม่ว่าจะเป็น คนที่เพื่อนๆแนะนำหรือเพื่อนๆเองก็จะได้โบนัสฟิวเจอร์ทั้งคู่เลย5ดอลลาร์ตรงนี้คือไม่มีจำกัดนะ เพื่อนๆแนะนำกี่คนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เพิ่มได้เจ้าๆกันทั้งสองฝ่ายนะคนที่แนะนำก็ได้คนที่ถูกแนะนำเข้ามาเทรดก็ได้เช่นกันก็คือไม่เสียหายอะไร นะครับแค่แชร์ลิงก์เพื่อนๆไปและเพื่อนๆก็จะได้ลิงก์คอมมิชชั่น แบบปกติอยู่แล้ว 30% นะ อันนี้ก็คือเป็นให้เป็นค่าคอมเลยถ้าเพื่อนๆแนะนำแล้วก็เขาเข้ามาเทรดนะเทรดแล้วก็เขาก็ได้เพื่อนๆก็ได้ค่าแนะนำเป็นปกตินะเป็นการตลาดของ Pionex นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เปิดตลอดเลยนะครับแล้วก็ เขายังเปิดต่อเนื่องนะมาเรื่อยๆนะครับว่า มันแอดดูแล้วมันไม่ จำกัดระยะเวลาอยู่แล้วนะครับกิจกรรมนี้ก็คือในระยะยาวนะครับส่วน ถ้ามีคำถามหรือเงื่อนไขเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับรางวัลโอนภายในเท่าไหร่7วันนะครับเงินรางวัลใช้ได้แค่เทรด โยกย้ายหรือโอนออกไม่ได้นะครับเงื่อนไขต่างๆเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนมีเวอร์ชันภาษาไทยเพื่อนๆสามารถกดสลับแล้วมาดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นรางวัลผู้ใช้ใหม่และผู้ใช้เดิมสามารถมากดได้ใครที่เทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วมากดไว้นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนๆอันนี้ก็จบไปกิจกรรม1นะครับทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Future Grid Bot Free Discount 50% ก็คือส่วนลดค่าธรรมเนียมสำหรับใครที่เปิดบอทคู่ ETH BTC นะครับ ETH BTC คืออะไรปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดบอทใช่ไหมครับเพื่อนๆจะเปิดคู่เช่นแอดเนี่ยจะชอบเปิดคู่ USDT ก็คือถือเงินสดดอลลาร์นิ่งๆนะครับอาจจะไปจับคู่กับ BTC USDT นะครับ ETH USDT แต่บอทนี้จะเป็น ETH BTC เหมาะกับเพื่อนๆที่มีเหรียญอยู่แล้วโดยเฉพาะมีเหรียญ BTC เป็นหลักใครที่อยากโฮอยากถือ BTC หรืออยากเปิดบอทที่เก็บกำไรเป็นเหรียญ BTC ที่ไม่ใช่ USDT เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดบอทที่เป็น BTC เป็น main ได้ BTC เป็นหลักนะครับแล้วก็จับคู่กับ ETH และกำไรที่ได้จากการเทรดเนี่ยจะเป็น BTC ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับเป็นคู่ ETH BTC นะฮะอันนี้จะเป็น strategy ซึ่งจริงๆเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะฮะด้านบนนี้เขาบอกไว้แล้วจริงๆถ้าใครทันนะครับเขาจะมีไอ้นี่ด้วยก็คือถ้าขาดทุนหรือสูญเสียเนี่ยเขาจะ จ่ายให้เราเลยนะในส่วนที่เราแพ้นะครับแต่ว่าตอนนี้หมดเขตในส่วนนี้แล้วแต่จะเหลือส่วนลดค่าธรรมเนียมอยู่นะครับนั่นก็คือกิจกรรม 50% discount คืออะไร นะครับปกติเนี่ย เทรด นะฮะจะมีค่าธรรมเนียมการเทรดอยู่นะครับซึ่งลด 50% ปกติที่ Pionex เนี่ย ค่าธรรมเนียมเทรดถูกอยู่แล้วนะครับ ถูกอยู่แล้วเดี๋ยวแอดพาไปดูนี่รายละเอียดในหน้ากิจกรรมตรงนี้จะดูง่ายกว่านะครับ ก็คือคู่ ETH BTC ถ้าเพื่อนๆเปิดบอทตอนนี้นะครับเนี่ยไปดูที่บอทเนี่ยขั้นต่ำนะครับแค่10ดอลลาร์นะมูลค่านะแต่เพื่อนๆต้องมีเป็นเหรียญนะครับมาดูกัน ค่าธรรมเนียมฝั่งตั้งรับก็คือคนที่สร้างคำสั่งนะครับผู้สร้างเนี่ยจะอยู่ที่ 0.01% นะครับและ ผู้ค้าที่มาซื้อก็จะ 0.025 อันนี้คือลดจาก 50% แล้วนะปกติจะอยู่ที่ 0.02% นะครับแล้วก็อยู่ที่ 0.05% ซึ่ง ถือว่าถูกกว่าหลายๆที่อยู่แล้วนะครับและลดไปอีกครึ่งนึงอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ไอ้นี้เนี่ยเขาเพิ่งนะครับยืดอายุไปอีก1เดือนนะก่อนหน้านี้มีกิจกรรมเดือนที่แล้วมีแล้วเต็มเดือนนะครับแล้วก็มาเดือนตุลานี้ก็ให้อีก1เดือนหมดเขต31ตุลาซึ่งแอดมาทำคลิปเนี่ยก็วันที่14คือกลางเดือนละนะครับยังมีเวลาอีก ครึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆที่สนใจมีเหรียญอยู่นะครับอยากจะเก็บกำไรเป็น BTC นะครับสามารถมาเปิดบอทคู่ ETH BTC ได้ นะครับเก็บค่าความผันผวนเป็นกำไรนะครับตรงนี้เขาก็จะมีตั้งแบบออโต้ให้นะเนี่ย ETH BTC Volatility Trend นะอันนี้เป็นที่เขาแนะนำ 25x นะครับดูเรื่อง liquidity หรือการล้างพอร์ต ดีๆนะ liquidate ล้างพอร์ต นะครับเนี่ยล้างโซนบนล้างโซนล่างถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วก็คนมี stop loss นะ future นะครับและนี่ก็จะเป็นกราฟ ETH BTC ก็ ลองดูกรอบโซนก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยแค่เป็นฟิวเจอร์และใช้ leverage เนี่ย ก็มีความเสี่ยงในการสูญเสียแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรศึกษาการเทรดแบบฟิวเจอร์และเข้าใจมันก่อนนะครับถ้ายังไม่มั่นใจและไม่อยากจะรู้สึก ไม่สบายใจหรือ overtrade หรือรู้สึกตื่นเต้น กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยแอดแนะนำว่าไป spot นะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมของ Future Bot นะฮะแล้วก็สุดท้ายเลย นะครับ เพื่อนๆสามารถดูกิจกรรมนะแบบเรียลไทม์แบบแอดเนี่ยได้ที่อันนี้เลยนะเป็น Activity กิจกรรมของทาง Pionex เขาประกาศนะครับไปที่ Pionex Help Center นะครับแล้วก็ดูที่ประกาศแล้วก็กิจกรรมนะครับล่าสุดที่เพิ่งมานะเมื่อกี้แอดพูดเกี่ยวกับ ส่วนลดค่าธรรมเนียม 50% ไปแล้วนะครับในคู่ ETH BTC ต่อมาล่าสุดเลยคือเหรียญที่เพิ่ง list เข้ามานะครับเป็นตัว Big Time นะครับเนี่ยกราฟเพิ่งมาเลยนะ list เมื่อวันที่ 12 ตุลานะครับตอน 4 ทุ่มเนี่ยขึ้นไปเป็นธรรมดานะครับลงมาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ทรงก็สวยใช้ได้นะครับเหรียญใหม่ส่วนใหญ่มีความเสี่ยงมีทั้งความเสี่ยงเป็นทั้งโอกาสวิกฤตและโอกาสของใครหลายๆคนถ้าเพื่อนๆมองเห็นโอกาสก็ลุยได้เลยนะครับกิจกรรมของเขาก็คือ นะแค่เพื่อนๆเทรดคู่ Big Time นะครับ USDTM สัญญาฟิวเจอร์นะแอดย้ำอีกครั้งว่าเป็น future contract ก็คือจะเทรดเองก็ได้หรือจะเปิดบอทก็ได้นะครับโดยที่เข้าร่วมมีส่วนแบ่ง นะส่วนแบ่งอะไรเดี๋ยวแอดจะอธิบายนะครับแบ่งปัน10,000 ดอลลาร์ นะแล้วก็มีรับรางวัลอันดับมากถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับกิจกรรมก็คือเริ่ม 12 ตุลาคือวันที่ list เหรียญเลยนะครับอันนี้แอดไม่ได้มาทำคลิปตอนวันที่เพิ่งเข้านะนี่ผ่านมา 2 วันนะครับตอนนี้ก็ยังทันเพราะกิจกรรมถึง 18 นะครับ อีก 4 วัน นะฮะเวลาตามนี้เลยนะครับกิจกรรมแรกมีทั้งหมดนะครับ3กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกเลยถ้าเพื่อนๆมาดูเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอังกฤษแอดแนะนำง่ายๆครับกดแปลภาษา translate ง่ายๆเราอาจพอจะเข้าใจได้แต่แอดจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมแรกก็คือสำหรับผู้ใช้ใหม่นะในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ย แค่ซื้อขายฟิวเจอร์ครั้งแรกให้ครบ ตามจำนวน นะครับ แค่ซื้อขายเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็จะได้รับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้นะครับเป็นรางวัล20 ดอลลาร์ นะครับจำกัดเพียง200ผู้เข้าร่วม คนแรกนะครับซึ่งแอดมองว่าวันนี้วันที่14ถ้า ใครที่ ได้เริ่มเทรดคู่นี้ตั้งแต่มันเปิดเหมือน เวลาเขาจะ list เหรียญใช่ไหมเขาจะมีนับถอยหลังซึ่งถ้าใครได้ติดตามนะครับที่กระดานเทรด Pionex เนี่ยแล้วได้เริ่มเทรดแอดเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะติดอยู่ใน200ผู้เข้าร่วมคนแรกที่เทรดคู่ Big Time นะครับแต่แอดเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับแอดเพิ่งมาทำคลิปวันที่14นะครับแล้วก็คู่ Big Time เนี่ยแอดไม่ได้เทรดด้วยเพราะปกติแอดเปิดบอทนะครับแอดจะเลือกคู่ที่แอดมั่นใจอยู่แล้วจะไม่ เหมือนกับว่าคว้าโอกาสกับเหรียญใหม่ที่จะแบบเข้า list เข้าส่วนใหญ่จะปั๊มขึ้นไปก่อนแล้วก็อาจจะ down ลงมาซึ่งอาจจะไปหาจังหวะ short ก็ได้หรือ long ก็ได้แอดไม่ได้ตามตรงนี้นะครับเพราะแอดมองว่าส่วนตัวว่าเสี่ยงเกินไปนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเนี่ยแอดน่าจะไม่ทัน นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทันก็แอดดีใจด้วยนะครับจะได้รับเงินรางวัล นะแค่กด ซื้อขายฟิวเจอร์ครั้งแรกของคู่เหรียญนี้ก็จะได้ไปเลยนะครับซึ่งเงินเนี่ยเขาจะโอนให้ภายใน10วันนะในกระเป๋า spot นะครับ spot Pionex หรือฟิวเจอร์นะครับเพื่อนๆลองดูในกระเป๋าของเพื่อนๆถ้าเข้าเงื่อนไข นะครับต่อมากิจกรรมที่2เนี่ย แบ่งปันเงินรางวัลร่วมกันอันนี้หมายถึงว่าเขามีเงินรางวัลให้ 10,000 ดอลลาร์แล้วก็แบ่ง ให้เท่าๆกันกับทุกคนที่เข้าร่วมเทรดคู่นี้นะครับแค่เพื่อนๆเนี่ยซื้อขายล่วงหน้าคู่ Big Time นะครับปริมาณการซื้อขายไม่ต่ำกว่า100 ดอลลาร์ ซึ่ง100 ดอลลาร์เนี่ยจะคล้ายๆกับกิจกรรมก่อนหน้า นะครับแค่เพื่อนๆมีเงินทุน100ใช้100ในการเข้าเทรด โดยที่อาจจะไม่ Leverage ก็ได้ 1x ก็ได้ 2x นะครับ 5x ไม่เสี่ยงเสี่ยงต่ำนะหรือ 10x 15 แล้วแต่เพื่อนๆจะ manage ทุนของเพื่อนๆนะครับก็มีโอกาสได้รางวัลรวม 10,000 ดอลลาร์ตรงนี้เดี๋ยวรอเขาประกาศการแจกจ่ายรางวัลเพราะเขาจะสรุปนะครับว่าคนที่เทรดทั้งหมดแล้วเขาจะเอา 10,000 ดอลลาร์เนี่ยหารนะฮะตามสัดส่วนย้ำอีกครั้งว่าตามสัดส่วนปริมาณการซื้อขาย นะครับแสดงว่าถ้าใครมี volume การซื้อขายมาก ก็จะได้รางวัลมากนะครับตรงนี้ต้องไปดูว่าเขาคำนวณยังไงนะครับอีกครั้งหนึ่งตอนที่จบแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดให้มันยุ่งยากนะครับแค่เพื่อนๆ อยากจะได้ในส่วนนี้เนี่ยแค่ เทรดคู่ Big Time ในเงื่อนไขเขาบอกแล้วว่า นับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดลอก นะ Copy Trade ก็ได้ซื้อขายล่วงหน้าด้วย Bot Grid ก็ได้และ ซื้อขายล่วงหน้าด้วยตนเองก็คือเทรดมือเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทางไหนก็นับทั้งหมดเลยนับตามปริมาณการซื้อขายนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้โชว์แบบเรียลไทม์ว่าอันดับหนึ่งคือใครนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าไปกดดู นะครับในส่วนของBig Time นะฮะยังไม่บอกนะครับและรางวัลสุดท้ายอันนี้ มาแล้วฮะอันนี้ให้กับ top เลยนะครับผู้ใช้ใหม่และปัจจุบันนะฮะซื้อขายคู่นี้ คราวนี้ปริมาณไม่ต่ำกว่า 500,000 ดอลลาร์ จะได้รับรางวัลตามอันดับปริมาณการซื้อขายซึ่งจะมี top อันดับ 1 2 3 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเงื่อนไขการเข้าร่วมคือไม่ต่ำกว่า 500,000 ดอลลาร์เนี่ย ใช้ Leverage แล้วนะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆใช้เงิน 500,000 ดอลลาร์จริงๆนะครับแต่เช่นใช้ เงินสมมุติว่า ถ้าคูณไม่ over แอดเอาเช่น500ดอลก็ได้500ดอลคูณ10นึกออกไหมฮะ500ดอล คูณ10ก็คือ 5,000 ดอล นะครับ อันนี้คือ ปริมาณการซื้อขายนะสะสมได้ไม่จำเป็นต้อง ใช้ทุนจริงแล้วคูณ Leverage ให้เทรดถึงนะครับก็คือเอาง่ายๆ ทุนถึง Leverage ดี Leverage ถึงก็ volume ยังไงแอดก็เชื่อว่าถึงนะครับเงื่อนไข 500,000 ดอลลาร์เนี่ยแล้วก็นับปริมาณการซื้อขายตรงนี้ก็ไม่รู้อีกว่า ใครอันดับไหนกันแล้วบ้างปริมาณเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไป ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ประกาศผลอีกทีมาดูกันตอนนั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีลิงก์ประกาศ real time ตรงนี้นะครับอันดับ1รางวัล 3,000 ดอลลาร์อันนี้คือได้ไปเลยนะ ไม่ใช่เป็นเงินคำว่าเงินรางวัลเนี่ยไม่ใช่เงินรางวัลสำหรับใช้ในการเทรดนะครับดูเงื่อนไขด้านล่างก็ได้เงินตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไปแล้วก็สามารถนำไปลงทุนต่อยอดจะถอนออกจะโยกย้ายจะใช้เทรดจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับโดยจะ ใช้เวลาภายใน10วันในการโอนเงินรางวัลเข้าไปยังกระเป๋าเพื่อนๆระยะเวลากิจกรรมนะครับก่อนวันที่18นี้เหลือเวลาอีก4วันแล้ว นะตอนนี้แอดมองว่าทันอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญเพิ่ง list ใหม่เนี่ย การแกว่ง มันค่อนข้างจะรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทันตั้งแต่วันที่12นะโอ้แอดเชื่อว่าดีไม่ดีเนี่ย volume 500,000 ดอลลาร์เนี่ยถึงไปแล้วนะเนี่ยขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แท่งชั่วโมงนะ กวาดไปใคร short ซึ่งเนี่ยมาดูในส่วนของ Future Bot เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าการ backtest 30 วัน 14 วันเนี่ย7วันเนี่ยยังไม่มีเลยเพราะว่ายังไม่ถึงวันเนี่ยเห็นไหมล่าสุด7 day backtest ไม่มี นะไม่มีบอกว่าย้อนหลังเป็นไงเพราะกราฟเพิ่ง Big Time เนี่ยเขาเพิ่ง list เข้ามานะครับแต่ว่าเขามีการวางคร่าวๆให้อยู่ นะ lower 0.0 0.2 ตรงไหนตรงนี้ นะแล้วก็ upper 0.22 นี่ โซนแคบมากนะสำหรับ backtest 7 วันนะ14 วัน 19 ตรงนี้ 193 แล้วก็ 23 นะเพราะงั้นเนี่ย ด้วยกราฟที่มันยังใหม่แอดมองว่าระบบ AI strategy ในการคำนวณเนี่ยยังไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆวางโซนเองก็ได้นะครับดูแนวต้านดูนี้รับอยู่นี้นะฮะแล้วเพื่อนๆอาจจะเผื่อลงมาไหมยังไง จะเทรดทางลงทางขึ้นอะไรก็ลองดูนะครับหรือจะเปิดเป็น natural เป็น เก็บ รอบก็ได้ก็เหมาะดีนะเพราะตลาดอาจจะ sideway นะครับ sideway แล้วเราได้รอบเพื่อที่จะได้ volume ถึงกิจกรรมนะครบทั้งหมดนะครับอันแรกก็ ใช้เงินนะครับ ปริมาณซื้อขายไม่ต่ำกว่า100ดอลลาร์ก็โอ้ยอันนี้ได้แน่นอนนะได้ร่วมทุกคนแล้วก็แชร์อันนี้ก็คือหมื่นเหมือนเยอะนะแต่ว่านับรวมทุกคนที่เทรดคู่ Big Time เนี่ยก็อาจจะได้ยิบย่อยไปตามปริมาณการซื้อขายนะ ก็ลองดูยังไงถึงอยู่แล้ว กิจกรรมที่1นี่ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเลยแอดว่า200นี้ แอดไม่การันตีนะว่าเขาเต็มแล้วยังแต่ว่าลองดูนะเผื่อยังทันใน200ผู้เข้าร่วมนะเทรดครั้งแรกสำหรับคู่นี้นะครับกิจกรรมที่2คือ ปริมาณการซื้อขายไม่ต่ำกว่า100ดอลลาร์ นะก็ได้อยู่แล้วเทรดเองเปิดบอทคัดลอก Copy Trade ได้แน่ๆอันนี้นะครับส่วนอันที่3นี่คือต้อง แข่งขันกัน นะครับ ปริมาณซื้อขาย 500,000 ดอลลาร์เนี่ยแล้วก็ไม่รู้จะติดใน top 3ไหมนะครับ 3,000 2,000 1,000 นะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมล่าสุดคือ Big Time นะแข่งขันแบ่งปันเงินทุนกัน นะครับอันนี้ก็จบไปทั้ง3แบบนะครับถ้าใครดูตามคลิปแอดวันนี้นะแอดสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะครับเข้ามานะ เทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วไม่ว่าจะเทรดมือคัดลอก Copy Trade Signal Bot หรือจะเปิดบอทฟิวเจอร์นะครับกดที่ Activity Center มากดจอยไว้ก่อน นะ กดเข้ามาก็ กดให้เรียบร้อยนะครับเชิญเพื่อนไหมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เผื่อได้นะครับกดไว้ก่อนเลยจะได้ทุนเสริมในการนำไปเทรดไปใช้ต่อนะครับแล้วก็ใครสนใจคู่ ETH BTC นะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมอยู่ก็มาสร้างบอทได้นะครับเป็นบอท Grid Future นะครับและสุดท้ายคู่ Big Time นะครับแค่เทรดคู่นี้ ยังไงก็ได้นะเป็นสัญญาฟิวเจอร์นะไม่ว่าจะเป็นคัดลอก Copy Trade นะเทรดมือเองหรือ Future Bot นะครับ3อย่าง3ส่วนนะครับก็มีสิทธิ์ ที่จะลุ้นรางวัลทั้งหมดเลยในกิจกรรมทั้ง3อัน นะครับ โอเคก็ พูดมาสักระยะนะครับไม่ได้ อัปเดตคลิปเลยนะครับแอดก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้เดินทางบ่อยนะครับแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวข้างนอกนะครับเป็นร้านของแอดนะครับก็ต้องบริหารจัดการนะครับแอดเลยมาอัปเดต ในกลุ่มเป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับในคอมมูไม่ว่าจะเป็นเพจ p e l n e x นะครับที่เพื่อนๆเห็น Discord แล้วก็ Line Open Chat นะครับก็ สนใจวิเคราะห์กราฟหรือข่าวนะอีกหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆจะติดตามตลาดคริปโตได้เนี่ยแอดก็แนะนำเลยให้ มากดติดตามไว้นะครับในทั้ง3ส่วนเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นห้อง Discord แล้วก็ Line นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับข้อมูลต่างๆอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอหรือหลังไมค์มาแอดมี Line แอดของแอดนะครับสามารถแอดเข้ามาสอบถามหลังไมค์ได้นะครับอยากจะสอบถามเรื่องบอทปรึกษาปัญหาหรือกราฟหรือเทรดหรืออะไรก็ได้ทักมาคุยกันได้นะครับแอดว่างแอดก็จะพยายามตอบเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้แอดก็ ได้เวลาแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับลาไปกับหน้า ETH แล้วกันนะครับอันนี้อัปเดตเมื่อ56นาทีที่แล้วนะครับใครยังไม่มีติดกระเป๋า นะ แนะนำเลยช่วงนี้เหมาะแก่การเก็บนะครับทรงเป็น สามเหลี่ยมนะที่จะกำลังลงแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าได้หรือรอรับตรง ด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับเป้าระยะยาวคือรอ bull run หน้าเนี่ยปีหน้า 2 ปีหน้านี่ยังไงก็ต้องไปนะตาม cycle ใหญ่ของมันไม่ว่าจะเป็นมี halving มีอะไรนะครับเป็นรอบเพราะอยู่ในตลาดมานานเพื่อนๆจะเข้าใจตรงนี้ดีนะครับสามารถเก็บได้ตลอดทางนะ BTC ETH เนี่ยตอนนี้ก็เหมาะนะราคาเหมาะแก่การเก็บลงมา sideway ใครเปิดบอทก็ดีนะครับคัดลอก Copy Trade ก็ดีโดยเฉพาะบอทที่เป็น neutral คือเก็บ sideway เนี่ยโอ้โห สนุกเลยนะครับส่วนคนที่ตามเทรนก็จะหัวหมุนหน่อยเดี๋ยว long เดี๋ยว short เดี๋ยว long แต่ถ้าใคร ทำรอบได้ก็ดีไปหา จุดรูปแบบที่ตัวเองชอบและโอเคกับมันนะครับโอเคแอดเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในตลาดคริปโตนะครับรวมทั้งแอดด้วยนะให้กำลังใจตัวเองด้วยโอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ